แล้วสอบบทดีคือหยังนี่
อืมเราเก่งโดยเดียวบ่ได้ยากไผเว้า
สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน เดี๋ยวดูเมนูอาหารนะวันนี้
อืม มันดำแบบ บอกให้เว้าซ้ำหนึ่งแต่นางเว้าหลายเติบ
หลายอย่างเด้อค่ะมื้อนี้ คุณนายกินข้าวค่ะ
อืมจนแห้งเบิดเรื่อยเลย
โอ้ยค้างบ่ทันโดน
แห้งโพด จะมากินนะมานะแม่
นางก็ทะแวะแปลงทางคักแน่ได้ นางก็เว้าบ่เสียงนะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
ก็อยากหัว คุณนายกินข้าว โอเคนะทำ จะใส่ได้
งัวออกมาเต็มคอก
ว่ามันค่ะ
มันบ่เข้าคอกงัว
ยาก
เดี๋ยวนะ
อืม
ไปเปิดไฟขนาดนี้เหรอ ไปเสียหมอมาโลด
คุณป้าครับอะไรคือ
เริ่มสิบเก้าเหรียญ ไม่ติดกันเลย ก็เห็นเรื่องอะไร มาปล่อยออกเลย
อืม เอา เทียบตรงนี้ไว้ เอาสิ สิ่งที่ทำในไทยเขาไปวงนั้น
มา กูเลยอย่างนี้เขาขี้เดียจ
เดี๋ยวเราวงในเวงในไปกลับไปวงนั้น ทาอยู่ตลอดเนี่ย
มุกเจ็บ ก็ยังมีเทิร์นบ่
ไม่มีแต่เราบอกครับ
หัวเนี่ย อืม
มันมีคนอื่นมันมีอีกอย่าง
อืม
ลงสตอรี่ไปเยอะ
เจ๊ดำ
เค็ม
อืม
โอ้ยต้อง
<coughs> ไปปงออมเขียนนะ
เอาหูไป
ใส่ตู้ไว้
เอาหูไปลงกับไปด่าคนนั้น
ไม่กินเลย
เอาคนนี้ลงกับไปด่าคนนี้คนนี้ลงกับไปด่าคนนี้
โอ้โหมึงน่ะลง
เรามาลงหรอก อย่าเรามาด่า
โอ้ มึงยากติ ฮะตกได้ป่ะ
แล้วผม ไม่อยากมีปากเสียงหรอก
ลาบป้าไปลืมแบ่งให้น้องซะ
อืม มันบอกว่ามันบอกปลามัน
สบายดีพี่น้อง
เหลือกับพี่อ้ายนะไปแล้ว
ได้เต็มมัน มันหาย
ได้ยังนะ
อัน <coughs> เรียมัน มันเมื่อเดือนสาม สิเปิดเหล้าเขายังไม่ได้เตรียมยาสุเมานะ กินหมากอกยา
มือบอกแม่
ไปเอาน้ำยาเงื่องโพ
แต่คุณบริยอ
อืม
นี่มันเครื่องย่อกินเยอะคนอื่นนะ
แม่งแม่หนึ่งหนึ่งจ้า
คนคุณลงไหหน้า
ขอให้ข้ามรถก็ได้ตี
อืม ตามหาม
หาเอาอะ
อืมแต่ครูเอา
แบบจะทางหนึ่ง
คุณเล็กอีเมลเด้ คุณเล็กไปใส่ไหน
คุณเลิกก็ได้
คือมีเรื่องได้มือออกมาซ้ำคำมือสุกมือสุกไม่ลาบ
มันเบา
กินหมากองย่าจะดำบ่
บ้านอยู่บ่ได้หนึ่งซ้ำ
เป็นเหลืองเป็นหนึ่งไม่ได้กินหัวแหลกนะ ไข่บ่มีไข่บ่
อืม
เราให้ไข่ต้ม ให้มีไข่ให้มีไก่ไข่ต้ม
อืม เอาไข่เอาค่ะ เมียบอกว่าเรามากินกับปุ่นด้วยยา
ส่วนลง
มันแวะเข้าไปในป่าเบิ่งมันพักสัมผัสบ่
โอ้ยอย่างข้ามอ้าว ข้ามเน่ามานะ นางว่าบักดุนดุ <laughs> เป็นชั่วโมงจุ๊บ
แล้วลงเงิน เงินพญาฟ้องเงินบอก
เออล้างล้างความมือเนี่ย
อืม มันมุมเนาะ
มีเจ
เค็มทุกดอกแล้วบอกว่าแซ่บ
ละวัน
เอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เรื่องกินเบิดนี่นะ
เดี๋ยวเขามาส่งตอนแรกเขาจะมาส่งไพ่ไพ่หรอ
อือ
อาแม่คนงานอยู่ว่าคนดังนะว่าสั่งอ้าย
ไม่
ตาย
อืม
ยาก
ง่ายๆนั่นแหละ
อืม
แม่นะ โอ้
ดัง
สร้างงานผู้ใด แล้วมีผู้หนึ่งว่าเขาเห็นเจ้าเต้นหยอกหยอกว่าอีแม่สอน เขาเห็นเจ้าเต้นหยอกหยอกอยู่ว่าซั่น
อีแม่นะ
ไปเที่ยวงานโอ้
เมื่อคืนนี้
จะไปเห็นอยู่ไสบ่ฮู้
ไม่ใช่เมื่อคืนหนึ่งทุ่ม
คนดัง กินข้าวอยู่ เกตัว
มันไปใส่
เรื่องมีงาน เกตันก็นั่งคายเฮ็ดเหี่ยวแหงอยู่ เฮ็ดเขาก็มาออกได้ไปเฮ็ดเจ้าแล้วจนขายกันนั่น
โอ้ยเราจองจำพัน
เนาะ เดี๋ยวเจ้าได้เก็บบุกล้าสั่งจนบ่ทัน
สี่พันมาแล้วว่าหรือหกพันนี่แหละดาวลงนะ
อืม คุณบอกฮะ
เก็บมาสี่ห้าสิบโลคุณอ้าว
จังหวะอย่างเจะถือว่ามีจังโล น้อง
ถึงมันบอกเป็นตะกินมันนะเฮ็ด
ก็แซ่บอยู่แล้ว
มันส่งมาแห้งๆนะมือวัดนะ
ดูมา
ไปหาเขียด
เยอะการเปิดว่าเขาชายเขียด สี่หาเจ้าเขียดมาเนี่ยโคตรโพ
เป็นย่างมาเข้าไปหา
อันมันลวกอัดแข้งมาใส่ใหญ่เลย ใส่ขี้มันออกอัดแข็ง ไปเห็นพุ่นเลยแมวมามกบางเขา
ไปหาบ่จังมือหวย อาจารย์มาหาเขียดหวยบ่เป็น หวยโมง
วงสภาเขาเนี่ยคู่นะ
พูดหลาย หวยประแดกบ่ค่อยมีเขียดนะ
ง่ายแม่มาก
มันไปหากับพอได้จ้ะ เคยหาเขียดหวยดอกหาเขียดโคกหาบ่เป็น
ชิ้นชิ้นใหญ่หนานี่ปลาเผาดีกว่าเนาะ อยากเห็ดพันธุ์ปุ่น
ใส่พระเขา เคยกะเพราลงมาจากเถื่อเลย
มันพอมากนะพันธุ์ปุ่น ว่าแต่ว่าแต่อีพอเพราะบ้านปั้นยังหมากเพราะเขาใหญ่ อืมเรากินดีนะ
อากาศใส่ไม้แล้ว
<coughs> โอ้มาห่างหือหืออยากกินข้าวบ่ เมื่ออังการอย่างที่มันตีไก่
รถก็กที่บ้านบ้านค่ะไม่วิ่งไป
ไม่บ่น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 พอ
บ่อนเฉพาะดอนจาน ข้างวัดเลยออกไปทางนอก
อืม
มันเวียนออกไม่เก่า
เขาย้ายไปอยู่พุ่นแล้ว
ตะกี้กับเฮือนพญายซุกพนาน พารถอัน ระวังคุกคามใหญ่
อืม
ตะกี้เขาตีกันอยู่หันตีไก่ เดี๋ยวนี้ย้ายมาทางพี่ทางตะเวนออกพี่มานอกบ้าน
มันข้าวว่ามันหิวเขา
เลย เลยเฮือนยาม ยามเนี่ยก็ ปวิน
อืม
ออกไปทางนั้นเลย
แล้วเอาเงินให้ลูกอยู่พุ่นน่ะ
พาร้อยหนึ่ง จะเอาเฮ้ยให้ยังว่าสัน อันนี้ยากเอาเฮ้ย
ย่าบอกบ่
ผู้ไทยนะผู้ไทยบรรกลา ยังบ่เปลี่ยน อุ้ย
หมูเขกินน้ำแซ่บมันนี่ แบบนี้ อืม
โอ้ไว้เด้อมื้ออื่น ซาบู
อืม
คืนไปนอนแต่ตีโมง
เวลาลงสตอรี่นี่เขามีไปกดเข้าไปเบิ่งมาสิแจ้งเนาะ
น่ะ
กูบ่กดเข้าไปเบิ่งหัวมันกูเนี่ย มันสิรู้ว่ากูไปส่อง
จะเห็นเบิดได้ว่าไผส่องไผเบิ่ง
อืม กูเบิ่งลงมานะ เรากดออกมาทำมันได้
บ่เคยลงสตอรี่ก็ลงคือกัน
อืม
บ่เคยลงสตเจ้าของบ่เคยลงสตอรี่มาเจ้าของลงสตอรี่ไว้ เฮิร์ตแฮง
เบิ่งหัวมัน
อ้าวเป็นหยังคือเอารูปแล้วเขาลงสตอรี่ ลงเขาด่ากัน รูปไปลงกระดาษรูปไปลงกระดาษ เอารูป <coughs> น้ำลงกระดาษ นี่ก็มารูปกูลงเลย
มึงโพสเต็มเฟซเลย
หึ
มึงโพสเต็มเฟซเลยวะ คลิปที่มึงเซิร์งกันน่ะ บ่ต้องลงสตอรี่ ลงสาธารณะแบบ ลงโพสเลย
แท็กมันอยู่พ่อมา
อืม
มันเป็นยังกับเอารูปกูลงสตอรี่เนี่ย เขาอยากเราไปหลายอย่าง บ่อยให้เจ้าเขาลง
ที่ทำให้หนูหนูลืมไม่ลงเลยค่ะ เป็นวิดีโอ
มันจะนาทีมันปาดโทสิบห้านาทีลาเลยพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี